สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาใช้ข้อมูลที่เราเตรียมจากอาทิตย์ที่แล้วมาคำนวณในโปรแกรมวิเคราะห์โครงสร้างในระบบ 2 มิติกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องกรอก Control Data เข้าไปก่อนครับ โดย Control Data ที่เราเขียนมาก็จะมี Node 7 Element 6 แล้วก็Material 2 นะครับ แล้วก็เขียน Node ไป 7 Material 6 ครับ แล้วก็Material 2 ครับ อันนี้ Element 2 หน่วยเป็นตันกับเมตรครับผมก็โอเค ต่อไปก็จะเป็น Node Coordinate ครับ โดย Node Coordinate เราได้เตรียมมาแล้วครับ โหนดที่ 1 อยู่ที่ตำแหน่ง 26 ครับ 2 ตำแหน่งที่ 2 ก็เป็น 86 ครับ ตำแหน่งที่ 3 ครับ 20 ครับ ตำแหน่งที่ 4 ครับ 80 ครับ ตำแหน่งที่ 5 ครับ 06 ครับ ตำแหน่งที่ 6 ครับ 84 ตำแหน่งที่ 7 ครับ 82 ครับ ต่อไปก็จะเป็นNode Resistance ครับ ก็คือฐานนั่นเองครับ โดยฐานของเราอยู่ที่โหนดที่ 3 กับโหนดที่ 4 ครับ โหนดที่ 3 x เป็น 1 y เป็น 1 ครับ เป็น 1 แกน z เป็น 0 ครับ rotation เป็น 0 moment 0 ส่วนลายก็คือแนวของฐานนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ลาย 0 นะครับ ทั้ง 2 อันเลย ตามรูปภาพ ก็จะมีโหนดที่ 3 กับโหนดที่ 4 ครับ โหนดที่ 4 อันนี้เป็นแกน x เป็น 0 ครับ แกน y เป็น 1 แกน z เป็น 0 ครับ โมเมนต์เป็น 0 เราก็จะได้รูปภาพมาประมาณนี้ครับ คล้ายๆกับโจทย์ที่เราได้มา ต่อไปก็จะเป็น element ครับ ก็จะเป็น element ที่ 1 head node ก็จะเป็น 5 ครับ tail ก็จะเป็น 1 ครับ 2 ก็จะเป็น head ก็จะเป็น 1 tail เป็น 2 ครับ element ที่ 3 head เป็น 3 tail เป็น 1 ครับ element ที่ 4 head เป็น 6 ครับ tail เป็น 2 ครับ element ที่ 5 ครับ head เป็น 7 tail เป็น 6 ครับ element ที่ 6 ครับ head เป็น 4 tail เป็น 7 ครับ ส่วน material set นะครับ ก็คือเป็นเสาอาคารครับ เราก็เซตมาที่ element ที่ 1 กับ 2 เป็น 2 นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น material มาที่ครับ โดย material ที่ 1 เราจะเซตที่2คูณ10กำลัง6ครับ ก็จะเป็น 2 2 e 6 ครับ e ก็คือ 10 ยกกำลังนะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็เป็น 2 e 6 ครับ ส่วนอันที่ 2 ก็เป็น พื้นที่หน้าตัดของ material ที่ 1 ครับ ก็จะเป็น 0.25 ต่อไป พื้นที่หน้าตัดของ material ที่ 2 ครับ ก็จะเป็น 0.18 ส่วนค่า i ครับ ค่า i ของ material ที่ 1 ก็คือ 5.21 ครับ 5.21 คูณ 10 ยกกำลังลบ3ครับ ก็จะเป็น 5.21 e ลบ3ครับ ต่อไปค่า i ของ material ที่ 2 ครับ ก็คือ 5.4 5.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ3ครับ ก็เป็น e ลบ3ครับ โดยจะเห็นได้ว่าจากคานรูปเนี้ยคานจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะ เพราะว่ามีค่า e ที่เยอะกว่า ต่อไปก็เป็น node load ครับ node load ของเราก็มีอยู่ที่ node ที่ 5 6 และ 7 ครับ โหนดที่ 5 แกน x ที่0ครับเป็น0ครับ ส่วนแกน y มีค่าเป็นลบ1ครับ โหนดที่ 6 ครับ มีค่าเป็นลบ 1.5 แกน y 0เหมือนกันครับ โหนดที่ 7 ครับ ค่าแกน x เป็นลบ1ลบ1แกน y เป็น0ครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น element load ครับ element load มีที่ element ที่ 2 ครับ ก็คือแกน x เป็น0ครับ แกน y เป็นลบ3 3โอเคครับ หลังจากนั้นเรามาลอง process กันดูนะครับ แล้วเราก็จะมาดูค่า node displacement ครับ ค่านี้ก็คือการเคลื่อนตัวของโครงสร้างครับ ก็จะได้ค่ามาตามนี้ครับ แล้วก็แรงภายในครับผมก็จะมี shear force มี bending moment ครับผม ต่อไปก็จะเป็น reaction ครับ reaction ที่จุดหลักฐานครับ ต่อไปโปรแกรมนี้เราสามารถดูได้เป็นภาพกราฟิกครับ เราสามารถกดดูได้ทั้งหมดโดยวิธีนี้ครับ อันนี้เป็นภาพทั้งหมดครับ อันนี้เป็น displacement ครับ อันนี้เป็น reaction ครับ ส่วนอันนี้เป็นแรงภายในทั้งหมดครับ อันนี้เป็น shear force ครับ อันนี้เป็น bending moment ครับ ส่วนอันนี้เป็นแรงตามแนวแกนครับ เราสามารถดูทีละอย่างได้ครับผม แรงภายใน shear force ครับ bending moment ครับ แล้วก็ reaction ครับ ส่วนต่อไปที่เราจะดูก็คือ individual element ครับ เราสามารถเลือกดูในแต่ละชิ้นส่วนได้ครับ นี่ครับ โดยอันนี้เลือกเป็น element ที่ 2 ครับ เลือกสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับ เป็น element ที่ 1 2 3 4 5 ครับผม แล้วก็สามารถดูแรงในแต่ระยะของelement ส่วนนี้ได้ครับ โดยอันนี้เป็นจุดที่0ครับของ element ที่ 2 ครับ เราสามารถเลื่อนไปดูได้เรื่อยๆ ระยะที่จุดนี้มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ แรงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ สามารถดูได้ทั้ง shear force bending moment แล้วก็แรงในแนวแกนครับผม แล้วก็ยังสามารถกดดูค่าทั้งหมดได้โดยใช้กด number result ครับ สามารถแสดงค่าทั้งหมดออกมาได้ หรือไม่ก็กดดูแสดงให้แสดงค่าแค่ค่า maximum เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ